ผมมีความสุขกับการได้เห็นนกและสัตว์ป่าต่างๆได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระในแบบที่พวกเขาควรจะเป็น ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง การเดินทางสำรวจนก ตอนเหยี่ยวผึ้ง เรามาเดินทางไปสำรวจนกกันครับ ถึงแม้ว่าเป้าหมายในการเดินทางเพื่อจะไปสำรวจถ่ายภาพนกตามธรรมชาติเป็นหลัก แต่เรื่องราวระหว่างทางก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เช่นวันนี้ได้พบกับเจ้าหมูตัวหนึ่ง ที่หากินร่วมกับฝูงควาย เจ้าของฝูงควายเล่าว่า หมูตัวนี้เลี้ยงแบบปล่อย มันเข้ามาทำความสนิทสนมกับควาย โดยแรกๆก็ห่างๆ พอสนิทสนมกันแล้ว มันก็หากินอยู่ใกล้ๆกับฝูงควาย โดยหมูตัวนี้มีนิสัยคล้ายๆกับควายไปเลยครับ คือเวลาควายกินหญ้า มันก็มากินหญ้า เวลาควายลงไปนอนแช่น้ำ มันก็ลงไปนอนแช่น้ำ เวลาควายนอนในคอกตอนกลางคืน มันก็เข้ามานอนด้วย ระหว่างทางจะข้ามคลองน้ำ ซึ่งปีนี้ฝนแล้ง แม้จะกลางเดือนมิถุนายนซึ่งเป็นฤดูฝนเต็มตัวแล้ว แต่ฝนก็ยังตกมาน้อย คลองน้ำจากต้นน้ำยังมีน้อย สามารถที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามได้ มีผีเสื้อสวยๆมากมาย ทั้งที่โบกโบยบินและจับกลุ่มดูดกินแร่ธาตุจากความชื้นบนผืนทรายริมห้วย ในช่วงน้ำหลากบริเวณนี้น้ำท่วม จึงไม่มีต้นไม้ใหญ่ เมื่อน้ำลดก็จะกลายเป็นพื้นที่สีเขียว ของหญ้าสายพันธุ์เฉพาะที่มักเกิดหลังน้ำลด วัวควายเข้ามาใช้พื้นที่หากิน นกต่างๆที่เข้ามาอาศัยหากินตามทุ่งหญ้า เช่น นกเด้าดินทุ่งเล็ก จาบฝนปีกแดง นกเอี้ยงต่างๆก็มักมาหากินตามทุ่งหญ้า ซึ่งอาจมีแมลงหรือไส้เดือนต่างๆในบริเวณนี้ กิ้งโครงคอดำ นกเอี้ยงหงอนมันชอบเดินหากินใกล้ๆกับฝูงวัวควาย ซึ่งมันเป็นประโยชน์กับควายอีกด้วย เกื้อกูลซึ่งกันและกัน มันคอยจับกินแมลงที่มาตอมควาย แม้แต่แมลงเหลือบลิ้นที่ไต่เข้าไปในหูควาย เจ้าเอี้ยงหงอน มันก็มุดเข้าไปทำความสะอาดกำจัดปรสิตให้ ซึ่งลำพังเจ้าควายแล้วคงไม่มีทางที่จะเอาออกเองได้ เมื่อผ่านทุ่งหญ้าเข้าสู่ชายป่า ระหว่างเดินป่าเข้าไปนั่งในจุดที่จะทำบังไพร ได้เจอกับเหยี่ยวผึ้ง จู่ๆมันก็บินเข้ามาเกาะบนต้นไม้พอดี เหยี่ยวผึ้ง มันเป็นเหยี่ยวที่ชอบกินรังผึ้งเป็นอาหาร เลยเป็นที่มาของชื่อเหยี่ยวชนิดนี้ ไม่ใช่เพราะหน้าตาของมันคล้ายผึ้งแต่อย่างใด ผึ้งไม่สามารถทำอันตรายต่อยมันได้ เพราะมันมีกลไกในการป้องกันตัว โดยมีขนสั้นๆ ที่เรียงติดกันอย่างหนาแน่นปกคลุมใบหน้า ทำให้ยากต่อการที่ผึ้งจะต่อยมันได้ รูจมูกที่แคบและยาวของมัน ช่วยป้องกันสิ่งแปลกปลอมที่อาจมุดเข้าไปข้างในได้ จากการคุ้ยรังผึ้ง อีกทั้งมันยังมีปากที่เล็กๆและยาว ช่วยให้จับเหยื่อพวกแมลงได้ง่ายขึ้น แม้มันจะกินผึ้งเป็นหลัก แต่บางครั้งเมื่อมันหาผึ้งไม่ได้ มันก็สามารถจับหนู หรือนกตัวเล็กๆกินเป็นอาหารได้เช่นกัน ข้อเสียจากการที่มันมีรูปร่างที่ใหญ่ แต่กลับกินแมลงเป็นหลัก มันจึงกลายเป็นนกนักล่าที่ถูกนักล่าด้วยกันเองเช่นเหยี่ยวแดง รังแกอยู่บ่อยๆเพราะว่าจะงอยปากและเล็บเท้าที่เล็กกว่าพวกเดียวกัน กับขนาดตัวใหญ่ๆที่แสนจะอุ้ยอ้าย มันจึงมักพ่ายแพ้ต่อเหยี่ยวชนิดอื่นๆ แต่มันก็มีวิธีรับมือกับพวกนกนักล่าอื่นๆเช่นกัน ด้วยการเปลี่ยนชุดสีขนให้คล้ายคลึงกับเหยี่ยวที่เป็นศัตรูของมัน เพื่อให้เกิดความกลมกลืนหลอกล่อไม่ให้เหยี่ยวเหล่านั้นโจมตีมันนั่นเอง เหยี่ยวผึ้ง มีทั้งที่เป็นนกอพยพและนกประจำถิ่น สามารถพบได้ตั้งแต่ป่าลึก ชายป่า และตามพื้นที่เกษตรกรรม ฉายาของเหยี่ยวผึ้งมีฉายาว่า นกนักล่าตัวใหญ่แต่ใจเล็ก ผมมีความสุขกับการได้เห็นนกและสัตว์ป่าต่างๆ ได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระในแบบที่พวกเขาควรจะเป็น ผมมีความสุขเมื่อได้รับฟังเรื่องเล่าจากผู้คนที่มีทัศนคติที่ดีต่อทุกสรรพชีวิตบนโลกใบนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี มีความสุข ปราศจากทุกข์ โศก โรค ภัย เจริญด้วยศีล สมาธิ ปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ